วันนี้นะคะไอก็จะมารีวิวนะคะสำหรับผู้เรียนที่เคยเรียนแบบเป็นคอร์สที่เป็นแบบกลุ่มไปแล้วเนาะแล้วก็อันนี้ก็คือกลับไปแล้วก็สั่งสินค้านะคะ วันนี้นะคะก็มารับสินค้าที่โกดังแล้วเรียบร้อยนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะแทรกรูปภาพสินค้าให้ดูนะคะในวิดีโอนี้เนาะเรียนแล้วกลับมาแล้วสั่งสินค้าได้เลยหรือเปล่าคะ
ต้องขอบคุณครูไอซ์ก่อนนะคะปิงบอกเลยว่าคือพอเราเรียนกลับมาเราสามารถสั่งสินค้าได้เองเลยเพราะว่าในคอร์สอะครูไอซ์สอนลึกสอนละเอียดมากต้องต้องบอกว่าตอนแรกอะเราเราก็ไม่แน่ใจเพราะว่าด้วยความที่ว่า เฮ้ยเรากำลังคิดว่าถ้าเราต้องสั่งสินค้า ด้วยตัวเองอะคือเราต้องพูดภาษาจีนเป็นหรือเปล่าหรือต้องอะไรเป็นหรือเปล่าคือจริงๆเราไม่เกี่ยวเลยในคอร์สครูไอซ์สอนเทคนิคหมดเลยค่ะครูครูไอซ์สอนคือสอนเทคนิคการคุยกับร้านค้าจีนการดูเครดิตร้านจีนแล้วก็ได้ rate ค่าส่งที่มันต่ำกว่าปกติด้วยซึ่งบินมองว่าคุ้มมากๆแล้วบินต้องบอกว่าครูไอซ์อ่ะในคอร์สสอนเกินราคาค่าคอร์สมากๆบินบอกเลยว่าใครที่เข้ามาเรียนคือไม่ผิดหวังแน่นอนตัดสินใจได้เลยค่ะเพราะว่าส่วนตัวบินอ่ะ เฮ้ยพอเรียนกลับมาเสร็จอะเราสามารถ เข้าไปทำเหมือนที่ครูไอซ์สอนได้หมดเลยนะเราสามารถสั่งสินค้าได้เองจนแบบว่าเนี่ยสินค้ามาถึงตอนแรกก็อาจจะติดปัญหาบ้างเพราะเราทำครั้งแรกไงคะแต่ว่าพอเวลาบินทักหาครูไอซ์อะทักแชทหาครูไอซ์หรืออะไรเงี้ยครูไอซ์ตอบไวมากครูไอซ์ตอบตอบทุกปัญหาจริงๆแล้วครูไอซ์ก็ช่วยแก้ปัญหาให้ด้วยคือแบบเออเราก็ประทับใจเพราะว่าคือในคอร์สครูก็สอนดีแล้วอะแล้วพอหลังคอร์สครูก็บริการดีมากๆด้วยนะคะ
ก็เรียกได้ว่าหลังจากที่มาเรียนจบไปแล้วใช่ไหมคะแล้วก็กลับไปแล้วเนี่ยก็ยังสามารถที่จะสอบถามแล้วไอซ์ก็จะคอยแก้ไขปัญหาให้ตลอดนะคะทั้ง่
ใช
ก็บริการหลังการขายนะคะคือไม่ใช่ว่ามาเรียนแล้วก็แบบเออเรียนจบไปแล้วทักหาไอซ์ไอซ์ไม่ตอบไม่อะไรอย่างนี้นะคะไอซ์ก็ดูแลให้หลังการขายตลอดชีพ
อืม ใช่ใช่ ใช่ ใช่ครูไอซ์ดูแลดีมากจริงๆเพราะฉะนั้นบินเลยบอกเลยว่าถ้าใครที่ตัดสินใจค่ะคือเรียนเถอะเพราะว่า คือเราเราได้อะไรเยอะเนาะที่สำคัญคือแบบสำหรับตัวบีนะบีนเป็นแม่ค้าออนไลน์อยู่แล้วบีนก็อยากได้สินค้าที่ราคาต้นทุนมันถูกเพื่อมาขายคือคือทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าคือเราก็ต้องนำเข้าของจากจีนเพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นตลาดคือพวกตลาดของไทยอะส่วนมากเขาก็นำเข้าจากจีนมาอยู่แล้วอะเออแล้วพอบางทีเราไปซื้อยังไงเราก็ได้ราคาที่สูงกว่าแต่ถ้าเราสามารถนำเข้ามาเองได้เราก็สามารถทำกำไรได้มากกว่าด้วยนะคะเพราะฉะนั้นบินเลยมองว่าคือใครอยากเรียนตัดสินใจเถอะ มันมันดีมากๆนะสำหรับบินต้องขอบคุณครูไอซ์มากๆค่ะ
ค่ะโอเคค่ะยังไงก็ขอบคุณคุณบีนด้วยนะคะวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณเหมือนกันนะคะ คือครูไอซ์น่ารักมาก อันนี้ต้องบอกก่อนคือวันนี้มา คือวันนี้มามารับของแต่พอดีอ่ะอันนี้อันนี้ต้องบอกก่อนเนาะ <laughs> อยากอยากบอกเนาะเออพอ
ได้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 ค่ะ
มารับของแล้วพอดีเราไม่รู้ว่าของมันเยอะมาก
คือคุณบีนเล่นใหญ่มาก
เออเออแบบใช่ใช่ลองสั่งลองสั่งดูไงแล้วเสร็จแล้วแบบเฮ้ยของมันเยอะมากแล้วรถบินใส่ไม่ได้ครูไอซ์แบบเก็บขึ้นรถแบบว่าเดี๋ยวเอาเอาขึ้นรถครูไอซ์ก็ได้ค่ะแล้วเดี๋ยวไปส่งให้ที่บ้านแบบเฮ้ย
<laughs> สามร้อยตัวใช่ไหม
เฮ้ยครูคือแบบว่า ครูไม่ต้องขนาดนี้ก็ได้แบบเกรงใจยังไงก็ต้องขอบคุณมากนะคะเพราะว่าครูไอซ์นี่ช่วยเหลือทุกอย่างเลยจริงๆต้องขอบคุณจริงๆค่ะ
ค่ะ ค่ะโอเคค่ะ
ได้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ